ไอ้ไอ้
อย่าอย่าปล่อยนะครับ คุณประหยัดอย่าปล่อยนะครับ คุณประหยัดคุณประหยัดคุณประหยัดต้องไม่ปล่อยผมนะครับคุณประหยัดคร
ไอ้ไอ้ พวกอัยู่เฉยๆสิคุณป้อมไอ้ผมจะไม่ไหวนะคุณป้อมไอ้ไอ้ตุ๊กตาบ้าเนี่ยก็ไม่หันสักทีเฮ้ยเฮ้ย
บ
เฮ้ย เฮ้ยหนักชะมัดเลยคุณป๋อมเนี่ย
ผมขอบคุณมากนะครับ คุณประหยัดที่ช่วยผมไว้อะ เอออย่าอย่าทิ้งผมนะครับ คุณประหยัดเออประหยัดต้อง ไอ้ไอ้ไอ้ประหยัดทำไมทำแบบนี้อะทำไมทำกับผมแบบนี้อะไม่รู้อะ
แน่คุณป๋อม คุณมาถึงขนาดนี้นะก็เพราะใครฮะไม่ใช่เพราะผมหรอกเหรอฮะที่คอยสั่งให้คุณทำโน่นทำนี่อะฮะ
หน่อยไอ้ประหยัดเอ้ย อ่ะ สวยแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ